ไม่ต้องกดถ่ายไปเรื่อยๆมาเลยเอาบอลเข้ามาวางตั้งสมาธิดีๆไม่ต้องรีบ
อย่ามาแตกบอล
วางตรงเส้นวางตรงเส้น สมาธิดีๆแล้วก็พร้อมที่ยิงฟังสัญญาณนกหวีดแล้วก็ยิง ไปเก็บบอลด้วย เน้นนะเน้นนะครับซ้อมเพื่อไปแข่งนะ ไปแข่งมันเอาใหม่ไม่ได้นะ เยี่ยมประตู
เดี๋ยวไปเล่นทาง
เซฟได้ลูกเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วจุดโทษอ่ะ เยี่ยม
จะยิงกง
รอสัญญาณนกหวีดก่อนนะคนที่จะยิงจุดโทษนะไม่งั้นโดนใบเหลืองนะ
เดี๋ยวมองเก้า
เยี่ยมประตู
มองเก้า
กางมือออกอีกมือกางออกเลย เยี่ยม กางมือออกนั้นแหละกางมือออกตามองที่บอลไว้ มือกางออกกางมือกางนิ้วออกแล้วก็เกร็งมือแรงๆปัดออกดูจุดโทษไม่ต้องรับหรอกปัดให้ออกก็พอ